สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกคนครับ เช้ามื้อนี้ก็ได้มาหดสวน หดสวน สวนแตง สวนแตงปลูกแล้ว 10 กว่ามื้อ กำลังสิท้าวเครือขึ้นครับ เอาไม้มาสักไว้เฮ็ดค้าง เพื่อให้แตงท้าวเครือขึ้นมานำไม้นี่ครับ สิได้เป็นหน่วยดกๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ว่าหดน้ำอยู่ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน กำลังสิท้าวเครือขึ้นค้างครับพี่น้อง แนะนำพี่น้องแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิไปสูบน้ำมาหดสวนแตงมันก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ